เหรอ กินกล้วยเป็นลิงเหรอ
ป้อนน้องนำ
วันอะไร แฮปปี้วาเลนไทน์หรือเปล่า วันนี้รักหรือเปล่า
วันอะไรวันนี้น่ะ เชอ วันหยังมื้อนี้ วาเลนไทน์ บอกรักป้าลุงได้ไหม ป้าลุงรักนะ เฮ็ดได้ไหม เฮ็ดได้ไหม
ดอกไม้อะ ไอติม
ป้อนน้องเพิ่น เฮ็ดได้ไหมลิน เลิฟยูป้าลุง
อุ้ย
เชอริน
มีดอกไม้ด้วย
ฮะ
นี่
อุ้ย ไอติมอ้วนมีดอกไม้ เอามาให้ป้าแน่
ให้เนาะ
เออ ไผได้เอาดอกไม้ให้ไอติมอ้วนนะ
มื้อเช้านี่ดอกไม้นี่
มาแต่ มาผู้บ่าว ผู้บ่าว ไอติมอ้วนมีผู้บ่าวป้าเอื้อยบ่นี่ แฮปปี้วาเลนไทน์เฮ็ดได้เชอ เชอ เฮ็ดไอเลิฟยูป้าลุงเฮ็ดได้ หันมา เลิฟยูป้าลุง เตอ เตอ เฮ็ดเลิฟยูป้าลุงก่อนจั่งกิน
เด้อ
สิ
เลิฟยูสิ
เชอ เธอสอนน้องแน่ น้องเฮ็ดบ่เป็น เตอเฮ็ดไหม
เลิฟยูก่อนเด้อ
เออ โอเค <laughs> โอเค สิแหละ ว้าว ว้าว เอ้ย เชอยังหัวหยุ่งอยู่ ตื่นนอนมา มาอยู่นำน้อง แม่ลักไปโม้บุญ จนมา เฮ็ดเงี่ยง เฮ็ดเงี่ยง เห็นมีไผ อันไปตัวแล้วคุยกับไผ นั่งลง ลง
ติมอยากได้นานแล้ว
ติม
ติมอยากได้นานแล้ว อันนี้เบิ่ง จ้า
<laughs>
ดึงแขนมา ดึงแขนมา คือจักเรื่องอยู่เลย เออ จ้า กินยัง แซ่บบ่ เอิ้นป้าลุง เอิ้นป้าลุงก่อน เออ มันจักเลย เออ บ่ใช่ว่าป้าลุงน่ะ อุ้ย เอิ้นมันเป็นตาอยากแท้ นี่นั่งหันหน้ามา หันหน้ามาสิ เฮ็ดหน้ามาสิ เออ เออ
ไม่ใช่ของจริง ของเล่นน่ะ
ใส่ ใส่ นั่งลงจุ๊บเจ้า นั่งลงจุ๊บเจ้าไปไหนอะ
จ้าป้าลุง
เอาไหม
จ้าละบ่ จ้างามๆ ละบ่
นี่พี่เจลินให้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ
อ่ะ จ้าก่อน จ้าก่อน
งามๆ เลย
เฮ็ดขี้ได้แท้นี่
เฮ้ย แม่ อันเอ้ย กินมากินน้ำนะ
ของจริงเหรอ
ลิน พูดไทยกับติม พูดไทยกับไอติม เพิ่นว่าไอเชลินพูดไทยกับไอติมเป็นไดวะ ไปแม่เตอ พยานพูดไทยบ่เป็นนำเขานะ ไปแม่ ห่วงกินอยู่นี่ละ แม่เกิบเพิ่นน่ะ เอาเกิบมาใส่ไปด้วย ไปหาไอติมอ้วนนะ รอรถบอกว่ามาเที่ยวลาวกับป้ามา รอรถมาอยู่
พี่เจลินก็มีเหมือนกัน มีขนม
รอรถมาอยู่ พี่ติมอ้วน รอรถมาอยู่
อยากกินมาลิ้นบ่
หายบ่ดอก เออเชอ เออเตอ ไปเอาไอติมมาลิ้นบ่ ข้าเตอฮู้ความมานี่ บ่ได้เห็นอัพเอ้ยติมได้ใด เอ้ยติมมาตอนนั้นก็ยังแดงๆ อยู่ อ่ะ เป่า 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 เป่า
เอาให้พี่เจริญด้วย เล่นด้วย
อ่ะ เฮ็ดไอเลิฟยูป้าลุงก่อน วันยังมานี่ ขอดอกไม้นำป้าลุงแน่ เดี๋ยว
โค้กเหรอ
ดอกไม้ ป้าลุง ป้าลุงก่อน ป้าก่อน ป้า
ป้า
ว่าดู ป้า เอิ้นป้าก่อนสิอ่ะ ลุง ลุง ขอดอกไม้ ไม่ ขอดอกไม้แน่
ป้า
เออ เอาเด้อ เอาเด้อ แซ่บบ่ แซ่บ เฮ็ดเยี่ยมก่อนซะ เฮ็ดเยี่ยมก่อน เฮ็ดเยี่ยม เยี่ยมสิ เฮ็ดสิ ยกมือขึ้นสิ
อยู่เป็น
เออ ไว้จะสั่งดี หากะตื่น ตื่นมากินได้บ่
เออ ติมอยู่ไทยอยู่จะ
ไปเชอไปคุยกับติม
พี่เชออยู่ลาว
บอกให้ไอติมมาเที่ยวลาว เพิ่นว่ากินหยัง กินนมวัว ไปดูวัวที่บ้านป้าว่ะ เต็มทุ่งนาเลย รอรถอยู่เหรอวะ
ให้พี่เชอเดิน
พาไอติมไปไล่งัวคือดินวานนี่ก็เอ้ยนิวกับน้องวินเด้
เอามาแบ่งพี่เชอรินเล่นด้วย
พาไอติมไปไล่งัวนี่คือสิม่วน คนกรุงเทพเนาะดิน ซอจุก
กล่องอะไรคือหลายจังเลย
กล่องอะไรคือหลายแท้เอ้ยเชอว่ะ
เออ กล่องอะไรคือเยอะ
แซ่บบ่ แซ่บเนี่ย เคยกินบ่
ไหนปิดตาเหรอ
เคย
ปิดตาพี่เชอริน
บ่เคย
บ่เคยเหรอ จ้ำ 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 อ่ะ จักจ้ำ จักหยังอีกอ่ะ
ไหน ไหน ไหนให้พี่เชอรินดูนะ เฮ้ย
บอกให้พ่อเพิ่งเอาดอกไม้ให้แม่นางเด้อ โอเค
มีหมูด้วย
โอเค มื้อแลงบอกพ่อเพิ่งเอาให้แม่นางจักดอกเด้อ
มีเหรอ
โอเคปะ โอเคปะ โอเค บอกพ่อเพิ่งเด้อ <laughs> สักหน่องเลย
พ่อเพิ่นยังบอกก่อนนะว่าบ่ได้หยัง
ห่า บ่ได้หยังก็บ่ต้องมาเนาะจุกเนาะ
เคยได้ว่าบอกเลย
ของติมเล่นเยอะนะ
บ่ต้องมาเด้อสิดอก
น่าทุกปีเคยได้อะ
เว้า เอา เว้าหยอกว่าจันว่าบ่ต้องมาดอกว่ะ มาก็บ่ได้หยังนะว่ะ เว้าหยอกนะ เนาะจุกอ่ะ อย่าพุ่นเลยเนาะจุกอ่ะ
ทำไมของเล่นเยอะจังเลย เอามาให้พี่เชอรินเล่นด้วยนะ
พี่เชอเอาดอกไม้มาให้น้องจุก
นะ
น้องจุกยังกินผู้เดียว ไอติมอ้วนนะ เอ้าเฮ้ย นี่เด้ เจอดอกไม้ เจอ
พี่เชอริน
เอา ได้ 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 เอามาให้ป้าไป
ขอบใจได้ไหม
เอามาให้ป้าไปนี่ ดอกไม้นะ มาให้ป้าไป
ไหนอะ
นี่ให้ป้าไปนี่ ดอกไม้อะ มา ขอบคุณค่ะ มา
ไหนอะ
ไอติมบ่เป็นครับ จะกินเป็นเนาะจุกเนาะ ป้าลูก โอ้ย คุยกับไอติมเนี่ย เตอ ไม่ชวนว่าเขาคุยกันนะเตอ ไปบอกไอติมซื้อนมมาฝากนะ เออ กินอันนี้ก่อนบ่
เอ้า
บอกเอ้ยติมไป เอ้ยติมซื้อของมาฝากหน่อย ฝากเตอร์หน่อย เถอะไป
ซักสิลูก ก็ตัวเอง โอ้โห
ฉันว่าเป็นแล้ววันนี้เนาะ
โตแล้วอะ
แต่เก่าเพิ่นดิ้นนำเด้
ซักเองเลย
นี่เดี๋ยวเอาอันนั้นอันนี้มาอ้าง
โทรมาเองละ
เพิ่นโทรมาเองว่า
เออ ของเยอะจัง
แต่เก่าพ่อโทรหาติ แต่เก่าพ่อโทรหาแล้วเพิ่นดิ้นเด้ เห็นเพิ่นดิ้นนั่นดิ้นนี่
โอ้
นี่พ่อเพิ่น วันนี้เพิ่นโทรมาหาพ่อเพิ่นเว้าเป็นครับ
ด้วยเลยอะ
ตัวนี้ได้โอกาสเด้อตัวนี้ มัมใส่ มัมใส่
มีกระเป๋า กระเป๋านักเรียนด้วย
เออ ให้เล่นว่า
กินตัวนั้นมาก่อน คายเด้
โอ้
เอ้ย ให้นะ
เชอ
อ้าว ไม่มี
คุยกับไอติมเหรอ มาพี่ มื้อนี้น้องจุกแล้วเฮ็ดหยังอันนี้ เอื้อยก็อยากฟัง อยากฟังน้องเว้าภาษาไทยนะ
ซื้อถ่านมาใส่ก็ไอติมทำพังหมดแล้ว
ว่าเป็นน้องว่า
อ้าว ไม่ใช่ของจริงเหรอ
สลิน จะบอกไทยคือน้องติมเป็นนี่บ่โด
เป็น
งาน คุยกับน้องไอติมเด้อ อย่าให้พระจันทร์พาไปไทยจะได้เว้ากับป้าลุงเป็นเด้อ เป็นไหม เออ เป็นไหมน่ะ เว้าไทยเป็นไหม เออ โดย ค่ะ เออ อ้าว โอ้ย เป็นแล้วนี่นะ
อุ้ย อะไรอ่ะ ผ้าอะไรอ่ะ นารูโตะพี่เลิฟ
กินอย่างเดียว นั่งยังฟังเมืองน้องเว้านะ ให้เราชวนเอ้ยเลิฟมาดิ้นเด้อ ป้าเพิ่นขายข้าวเฮ้ย เต็มลัง อ๋อ ป้าดูเลยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อเนาะ ไปเฮียนพิเศษไปจักบ่ เอ้ยเลิฟไปเฮียนบ่ เฮียนไปเฮียนพิเศษ งานเสาร์ก็ไปเฮียนพิเศษ ถ้าเด็กน้อยคำปวดอยากไป ไปได้อยู่เด้อ เดี๋ยวนี้โดนฮอดวันเสาร์แล้วก็ฮอดวันศุกร์แล้วก็จนลอยวะ เตอ ไปเรียนไหมเตอ ไปเรียนกับพี่ไอติมไหม เอาแจมแจมบ่ ไปเรียนบ่ ไปเรียนได้แล้ว ไอเตอมันมักปะแม่มัน <laughs> ไปบ่ ไปเรียน ป้าพาไปส่งไปบ่ โอเค โอเคบ่ โอเคบ่ เคก่อน เออ เค ให้บ่ สิให้หาแม่นางบ่ สิให้บ่ เจ้าสิให้อยู่บ่นี่ฮะ หึ ให้บ่ ให้บ่
เดี๋ยวค่อยคุยใหม่ก็ได้
กดวางเลย เชอพี่
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่เชอ
บ๊ายบาย พี่เชอ พี่เชอ บ๊ายบาย ไอติมน้ำ
บ๊ายบายพี่เชอก่อนลูก
เออ
บ๊ายบาย
อ้าว ไม่ดูเลย ไอติม
บายค่ะ น้องเตอบายเลย
พี่เชอ พี่เชอบ๊ายบาย
พี่เชอบ๊ายบายน้องกระโดด
ไปแล้ว บ๊ายบายก่อนพี่เชอ
บ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบาย เว้านำได้โด บ๊ายบายไอติม
จุ๊บหน่อย
อย่าโทรเล่นด้วย
จุ๊บพ่อก่อน
เออ เล่นบาย ว่าทางนี้ มาเบิ่งนี่เด้อ ลูก ลูกเชอ ไอติมแล้วเว้าหยังกับพ่อแล้วนะ
นี่พ่อเรา
บ่ ไอติมแล้วได้หยังกับพ่อแล้วนะ แล้วเว้าหยัง เบิ่ง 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 เบิ่งขี้มูกแล้วเบิ่ง
ไม่ให้เล่นเกม
อย่าหยอกนะ เตอ อันเชอ มาฟัง แม่เราอยากฟังไอติมเว้าหยังกับพ่อแล้วนะ แล้วว่าได้ใด พ่อ แล้วว่าพ่อหยังนะ
พ่อที
วันนี้วันอะไร ที่เราถามใช่ปะ
วาเลนไทน์
เราบอกรักพ่อทีบ่ อุ้ย ได้ดิน
แล้วบอกว่ารักพ่อทีนะ
เราบอกฉันบอก ลูกดิฉันคือบ่เห็นบอกแม่เลย รักแม่รักนะสิวะ บอก
แล้วบอกว่า ติมมีนมนะสินะ
นมอะไร ดูว่าถามไปสิ
นมงัว
นมงัวสิบ่ได้ว่านะ
งัว
นมงัวแดงสิบ่ได้ว่านะ ไม่ใช่วัวเหรอ เจ้าครูบอกจะมาดูงัวบ้านพี่ไหม ไปสิกวะ แล้วบอก ตัวอะไรงัวบ่ได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวครูชวนเรา ไอติมบ้านพี่มีทั้งงัวทั้งควายเลย อยู่สิเลย เยอะแยะเลย ไอติมอยากมาไหม เมื่อกี้นี่แม่ถามว่า มาดูวัวบ้านป้าไหม เดี๋ยวเราบอกว่า <laughs> เดี๋ยวเราบอกว่า มารอรถอยู่ เราว่าสิเด้
มันเบี้ยวแล้วเหรอ
หา มันเบี้ยวแล้ว มันเบี้ยวแล้ว
พ่อรักพ่อ
พ่อทีสิบ่ แล้วบอกสิบ่
รักไหม รักไหม
แล้วไปโรงเรียนบ่ดิน
รักใคร
มื้อนี้วันเสาร์แล้วบ่ได้ไป
รักพ่อทีจ้า
เอื้อยแล้วไปโรงเรียนเลยแล้วบอกว่า
เอื้อยหยัง
รักไอติมเหมือนกันนะ
เอื้อยใครก็
เอื้อยเลิฟ
เอื้อยเลิฟ
เอื้อยเลิฟยูเลยชื่อแล้วนะ เอื้อยเลิฟ
จุ๊บก่อน
เอื้อยเลิฟยู
เอื้อยเลิฟอยู่ชื่อ
เอื้อยเลิฟเต็ม
ขี้มูกกึ
ว่าเลิฟยู
เอ้า มันเลิฟแล้วก็ต้องเป็นเลิฟยูหั่นนะ
จุ๊บอีกหน่อย จุ๊บ
เอื้อยแล้วว่า เอื้อยแล้วไปโรงเรียนสิบ่ แล้วว่าได้ได แล้วว่า
พี่ขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว
เออ พี่ขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วสิ ไปโรงเรียนแล้วสิบ่ พี่เชอจะไปด้วย ไปเรียนที่ไทยด้วย
โอ้ย เก่งจังเลย แฮปปี้วาเลนไทน์นะคะ เด็กคน
ติมมีดอกไม้ด้วยนะเจนะ
อ๋อ ไอติมมีดอกไม้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่เชอคือว่าจ้ะ พี่เชอก็มีเหมือนกันนะสิวะ เนี่ย ไอเตอมาเลย เนี่ย เอาให้ปลาดุกนะ นี่ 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 พี่ของเจ้าอีพี่ มาเดี๋ยวหิวมาเด้อ เฮ้ย อย่าเฮ็ดมัน บาปน้องแน่ หิวมาโดดเลยเนาะ แน่ อันนี้ นี่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮ็ดน้องแฮงหลายอีกละ เนาะเตอ หัน ยังบ่ไปบ่
เอาไม่ได้ อันนั้นโทรศัพท์ซื่อๆ
มันโทรศัพท์ซื่อบ่ ดอกไม้ไผให้บ่ เบิ่งสิว่าให้ผู้บ่าวกันได้นี่ อย่าฮ้องใส่น้อง ดิน เฮ็ดให้มันซื่อนะดิน ว่านี่ไปให้ เย็นน้อง เย็นน้อง เตอ อันเชอ จักมันหยังเลยกับน้องนะ มันอุ้มหิ้วไปหิ้วมา เอื้อยมักอุ้ม อีน้องบ่ให้อุ้ม
จับไปดิ เอ้า เดี๋ยวมาลุง
อ๋อ หมุนไปหาลูกมันดิน มากินแม่เติน กินบ่ได้ดินนะ มึงตุนบ่ โอ้ สอนน้องเขียนหนังสือผู้ไป มาเขียนเป็นอยู่แล้วน้องจุกอ่ะ เอาหนังสือมาเขียนไป เตอ เอามาดอกไม้ป้าน่ะ สิไว้ให้ดุงนี่ เผื่อจัดให้จักดอก
หาแล้วก็ดอกนะ เอาไว้พ่อหาสิ
บ่ ถามนำพ่อตัวเด้อ ของไผของมันเนาะจุกเนาะ วันสองวันนี้จะงดด่าผัวบ่ได้ติ อีนายนะ เผื่อจะได้จักดอกว่ะ อันนี้คือกันแหละเนาะเตอ หันไผส่งมาน่ะ เฮ้ย เห็นร้องกับมันบ่ อ่ะ ร้องเพลงอยู่ ร้องเพลงนี่ดิ พาน้องเด้งร้องเพลงชาติหน่อยดิ ร้องเป็นจะบ่ เฮ้ย เป็นอยู่ ไม่ได้เห็นเจ้าร้องเช้านี่ แต่ก็เอาแม่ปลุกเพิ่น เมื่อเช้านี่เพิ่นปลุกแม่ จักไปสั่ง ฮะ อะหัว อะหัว เนาะ โอ้ย เอ้ย ดูว่า เอ้า เอ้า เต้นก็เป็นมาเลย เอ้า โอ้ย จุก เต้นเดี๋ยวพาน้องเต้นนะ แม่นบ่ อู้ Happy birthday blue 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 ว่ะ เห็นบ่ อ่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง Happy birthday to you อ่ะ เออ จักแค่จุกเลยบ่ จัก blue you blue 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 เท่บ่เลยบ่ บ่ เดือนใดของเจ้านะฮะ เดือนใดของเจ้านะ แบ๊แบ๊ เออ เออ blue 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 อ่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง To you To you To you หัวเลย เอื้อยกะ พาเป่านี่ เป่ามานี่ เออ เป่าก็เป็นมานี่ เออ เออ เป่าก็เป็นอ่ะ ช่างคนหน่อยเด้ Happy birthday to you งังงังงัง บอกหมาดูหาดิ หมา dog บอกน้องดู งัว หมู บอกน้องดิ หมู นก duck Horse แม่นหยังนี่ Lion ด็อก มาดู ให้น้องทายไป ด็อก ด็อก มาดู
Make a cat sound. Meow, meow. Make a cow sound.
มอ
Make a pig sound.
เออ มันก็บอกเป็นนะดิ เนี่ย สอนมาดิ ไปสอนไป หืนเด้ หืนเด้ หืนคนน้อยๆ เด้ ลองมัน มีเพลงไงดิ ได้กินไอติมเปื้อนปากบ่
คือเฮา
หันรถไฟแล้ว เอ้ย รถน้ำพิงลงไปหั่นน่ะ น้ำพิงอยากได้กล่องนั่นคือเจ้าดิน กล่องเด้งดึงๆ ให้ดิน แม่โทรมาถามสั่งเอาว่ะ นึกว่าซื้อมันดีมานะ พิงอยากได้แล้วว่ะ คันสั่งเอาบ่ทันดอก เราอยากได้วันวาเลนไทน์ดิน ดิน กล่องนั่นน่ะ น้องพิงเราอยากได้ กล่องใส่เงินเด้งไว้ ให้ได้ตัวเองเฮ็ดแบบไปแหละ เออ เฮ็ดน้องก็น้องก็เบิ่งของน้องดีๆ เนาะจุก เนาะ เนาะ เออจ้ะ เด้อจ้ะ ช่างอีแก้มป่องเนี่ย แซ่บบ่เตี้ย ไอติมว่างบ่ ว่าไอติมนะ แล้วบอกรักพ่อที่แล้วบอกรักมาได้ไหมนี่ บอกรักมาได้ในโกจะบะ
บ่รักเลย รักนะ
รักเด้อสิ รักแบบฮาร์ดคอร์ <laughs> รักเนาะ รักนะเว้ยสิวะ ว่ารักหวานๆ แบบรักนะพ่อทีแบบนี้เด้ แบบคือไอติมอะ เออ รักนะไม่ได้คนสวยสิได้ ไม่ได้ค่ะ
นั่งสิได้
เอาเราก็ว่ารักเราสิได้ ไปเอาน้ำไปจุก เอาน้ำไป ทางเข้าไป เออ เดี๋ยวให้เราไปเอาน้ำก่อน ไปเอาน้ำแสงนี่ใช่แก้วนั่นไป แก้วงามมาไป เออ ไอ้นั่นคนสวยได้บัดนี้นะ ไปซะ ไป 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 ลำลาไปลงกันซะไป เดี๋ยวไปตากผ้าก่อนพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าเสื้อเล่มไว้อยู่ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเชอ บาย สบายดีเชอ สบายดีงามๆ เนี่ย หันมา
Bola masuk ke dalam mulutku. Aku nggak bisa ngeluarin.
มากินน้ำกัน
Tersangkut. Sabar.